อ่าคลิปวิดีโอนี้ผมอัดมาเพราะว่าผมมีปัญหากับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ รุ่นโมเดลเนี้ยนะเดี๋ยวจะประกอบการตัดวิดีโอนะครับ รุ่น Sharp wh-e ห้าสิบห้า นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ปัญหาคือว่ามันไม่เป็นเอ่อมันน้ำมันไม่ไหล ร้อนหรือเปล่าก็น่าจะไม่ได้ร้อนหรอกเพราะว่าน้ำมันไม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองมันมันตัน ผมก็ถอดมาแล้วล่ะแล้วผมล้างแล้ว ก็คือประเด็นคือตัวเนี้ยมันต้องถอดมาล้างนะครับถอดมาล้าง เพราะว่าตัวนี้มันจะมีตัวกรองน้ำเข้าก่อนเข้าเครื่องนะครับ น้ำเข้าเครื่องผ่านรูผ่านไออุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็จะทำให้ไปผลักสวิตช์การทำงานของสวิตช์นะชุดข้างบนเนี่ยเดี๋ยวจะไปต่อให้เพื่อนดู คือมันจะต้องต่อเข้ากับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันอยู่ในนี้นะมันต้องต่อประมาณนี้เข้าไป แล้วก็ติดตั้งไปที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอใช้กระกวง